แกงเขียวหวานไก่ ไป ตอนนี้ ลุยในคลิปเลยครับ นี่เลย แกงเขียวหวานไก่ฉ่ำๆ เลย ไป ลุยเลย แกงเขียวหวานไก่วันนี้นะ พริกแกงเขียวหวานลงไป ปนพริกแกงเผ็ดหน่อย อ่ะ หางกะทิลงไปรวนเลย เดี๋ยวหัวกะทิค่อยตาม อ้าว พุ่งแล้ว ไก่ลงเลยนี่ หนึ่งตัว สับล้างเรียบร้อย ลงไป น้ำซอสสูตรพิเศษ ทีเดียวจบ เข้มข้น อ่ะ ทิ้งไว้ให้เดือดให้สุกก่อน เดี๋ยวก็หัวกะทิลง อ้าว พุ่งแล้ว ไก่สุกแล้ว หัวกะทิลงเลย จะได้มันๆ มะเขือลงไป รอให้มะเขือสุกก่อน เดี๋ยวพริกซอย โหระพาลง สุดท้าย จะเสิร์ฟแล้ว โหระพา พริกซอยลงไป ตอนนี้ก็จะหอมฟุ้งเลย อ่ะ มาดูใกล้ๆ นี่เลย วันนี้เป็นแกงไก่ เขียวหวานไก่ นี่เลย ฉ่ำๆ แบบนี้เลย เน้นเนื้อไก่ ไม่เน้นผัก มะเขือน้อย อ่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เสิร์ฟได้ ไป เป็นแกงเขียวหวานไก่ มันก็ต้องคู่กับขนมจีน ไป ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟแล้ว ไป คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ